หลายครั้งเวลาน้องๆวาดภาพ perspective นะคะ ก็จะมักจะเจอกับโจทย์ที่ต้องใช้น้ำอย่างเช่น ตลาดน้ำก็ดี ทะเลก็ดี คลองก็ดี แม่น้ำอะไรอย่างนี้ก็ดีนะคะ เวลาน้องๆวาดออกมาเนี่ย ผิวน้ำบางทีก็อาจจะดูไม่สมจริง ดูไม่เหมือนน้ำเลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำการวาดภาพเทคนิค เพิ่ม texture น้ำยังไงให้ดูเป็นน้ำมากขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่าน้องๆเวลาเอาไปวาดภาพ perspective เนี่ยจะได้วาดกันได้อย่างถูกต้องแล้วก็คล่องแคล่วนะคะ เทคนิคจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครั บ เราก็จะมาวาดตัวอย่างการวาดน้ำเนี่ย3รูปแบบกันนะครับ รูปแรกก็คือจะเป็นน้ำกระเพื่อมที่แบบเป็นริ้วน้ำที่เกิดจากการแบบเคลื่อนไหวของวัตถุแล้วรูปที่2เนี่ยจะเป็นน้ำทะเลที่แบบมีคลื่นซัดเข้าหาฝั่งแล้วก็รูปที่3เนี่ยจะเป็น น้ำที่แบบเป็นริ้วน้ำตอนกลางคืนที่แบบมีแสงสะท้อนนะครับก็อย่างรูปแรกเนี่ย แนทจะวาดแบบเป็นเรือใช่ไหมวัตถุแล้วก็กำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าทำให้มันเกิดริ้วน้ำ
อืม ใช่ค่ะ
รอบๆ แล้วพอเป็นรูปที่2เนี่ยก็จะ เป็นน้ำทะเลอันนี้ก็จะเป็นชายหาดแล้วก็มีคลื่นซัดเข้าหาฝั่ง นั่นก็จะใช้เป็นเส้นที่แบบไม่ใช่เส้นตรงเป็นเส้นแบบยึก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 เพื่อเหมือนเป็นฟองคลื่นอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ ฟองฟู่
ฟองฟู่
อืม
แล้วก็มี texture ของน้ำทะเล
ฟองฟู่อืม
นี่คือ เป็นหินอ่อนใช่ไหม
ไม่ น้ำน้ำ
<laughs> อ๋อน้ำเหรอ
ฟอง
น้ำ
น้ำ
ฟู่ไงฟองฟู่
ใช่เป็นฟองฟู่ไง
อ๋อเป็นฟองฟู่
มันพอมันกระเพื่อมเข้ามาใกล้ๆมันก็จะแบบเป็นฟองย่นๆอ่ะเล็กลงนิดนึงพอออกไปมันก็กว้างขึ้น
อ๋อ แล้วก็แบบใส่ texture ทรายนิดนึงให้มันดูเป็นหาดทราย
ใช่ อืมอยู่ใกล้ๆน้ำมันก็จะเปียกไงมันจะจุดเข้มกว่า
จริงไหมเนี่ย
จริง <laughs> ทราย
มีการ
อ๋อ
เปียกทรายเปียก
ตกแต่ง ทรายเล็กน้อย
อ๋อ เวลาลง texture เนี่ยก็ลงให้แบบมันมีน้ำหนักแบบจุดนึงเข้มกว่าอีกจุดนึงแล้วแบบไล่ออกอะไรแบบเนี้ยมันจะได้ไม่แบบไม่แบน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นน้ำริ้วน้ำตอนกลางคืนที่แบบแสงสะท้อนจากดวงจันทร์นะ
อืมใช่อะไรอย่างนั้น
อ๋อโอเควาดเสร็จปุ๊บก็กลับมาลงเรือต่อ
<laughs> เพราะเมื่อกี้ไม่เป็นเรือเลย
กลับมาลงให้มันดูเป็นเรือมากขึ้น
อืม
อันนี้ใช้ดินสอ ใช่ไหม
ก็เหมือนกับเวลาเราวาดเนี่ยเราก็สามารถผสมได้แบบใช้เทคนิคใช้ทั้งปากกาแล้วก็ทั้งดินสอมาลงเนี่ยเพราะว่าดินสอโทนมันจะอ่อนกว่าปากกานิดนึงเหมือนเป็นแบบสีเทา
อืม อืม
ก็จะทำให้มันเกิดแบบไหลน้ำหนักดูแบบ
ขาวเทาดำ
ดูแบบสวยขึ้นแล้วแต่คนชอบ ก็ลงเรือ ข้างในให้เสร็จเรียบร้อยสวยงาม เสร็จยังเสร็จแล้วเราก็จะมาวาด อันนี้วาดดอกบัวเหมือนใบบัวอะไรอย่างนี้แบบตามนิ้วน้ำคือเพราะว่าน้ำมันก็อาจจะมีแบบพืชน้ำอะไรอย่างนี้ได้ให้มันดูธรรมชาติหรือว่าดูแบบสวยงามมากขึ้น
อืม อืม ริ้วน้ำของวัตถุที่มันนิ่งกว่าก็จะแบบไม่ได้เป็นแนวเหมือนเรือมันจะกระเพื่อมอยู่กับที่อะไรเงี้ยเวลาน้ำมากระทบเฉยๆใช่
มันก็จะแตกต่างกับเรือนี่ที่สังเกตดูที่มันเคลื่อนไหวอยู่ เสร็จแล้วก็ใส่ การสะท้อน ของน้ำจากวัตถุก็คือเรือเวลาใส่เงาสะท้อนก็เหมือนแบบเรา mirror ของชิ้นนั้นมา
อืม
แล้วก็แบบอาจจะใส่เส้นที่อันนี้นะใช้ดินสอเป็นตัว mirror ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือใช้ น้ำหนักที่มันเบาลงหน่อย
อืม
เพื่อทำให้เกิดเงา
เมื่อเราพูดถึงเรื่องน้ำนะคะ ก็มาดูเกร็ดความรู้เกี่ยวกับน้ำทะเลกันหน่อยดีกว่า รู้หรือไม่ว่าระดับน้ำทะเลในโลกของเราเนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้นทุกๆวันเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจาก ภาวะโลกร้อนของเราเนี่ยมีความทวีรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกเนี่ยกำลังละลายตัวลงอย่างรวดเร็วนะคะ
เรือใบ
ล่าสุดสำนักข่าว BBC เนี่ยรายงาน ผลการวิจัยของสถาบันหนึ่งนะคะ บอกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยที่เคยคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นราว 1 เมตรนะคะ ในปี 2100 นั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 2 เมตรเลยทีเดียว ก็หมายถึงว่าแบบเพิ่มขึ้นมากถึง 2 เท่าเลย เพราะว่าน้ำแข็งที่กรีนแลนด์เนี่ย ละลายเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ผลจากภาวะโลกร้อนเนี่ยก็ยังจะทำให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้นราว 5 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะ ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย ผล ระดับน้ำทะเลเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นระหว่าง 62 ถึง 238 เซนติเมตรในปี 2100 นั่นก็หมายความว่าประมาณ 2 เมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ 1. สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยจะทำให้โลกเนี่ยอาจจะสูญเสียพื้นดินในโลกเราไปได้ถึง 1.79 ล้านตารางกิโลเมตร หรือเทียบเท่ากับประเทศลิเบียเลยทีเดียวนะคะ
จริงปะเนี่ย
ใช่ แล้วก็ 2 พอระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดการอพยพของผู้คน
อืม
ที่ต้องหาพื้นที่อาศัยใหม่เนี่ยเราถึง 200 ล้านคนเลยทีเดียว
อืม
นอกจากนี้เนี่ยแนวปะการังก็จะเกิดการฟอกขาวแล้วก็ล้มตายลงในบริเวณที่น้ำทะเลเนี่ยร้อนขึ้นด้วยนะคะ แม้แต่น้ำทะเลที่สูงขึ้นเพียง 1 เมตรเนี่ยจะทำให้ประเทศที่เป็นเกาะอย่างเช่นมาลดีฟเนี่ยจมลงไปใต้น้ำเลยทีเดียว
แย่เลยนะครับ
<laughs> ถ้าความร้อนนะคะยังอยู่ในระดับนี้ต่อๆไปเนี่ยเมืองต่างๆอย่างเช่นลอนดอนกรุงเทพมหานครหรือแม้กระทั่งนิวยอร์กเนี่ยก็จะสามารถจมลงไปอยู่ใต้ระดับน้ำทะเลได้เลย แล้วก็จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมหาศาลนะคะ ผู้คนก็จะต้องอพยพ
อืม
หรือแม้แต่กระทั่ง ไร่นา ในชนบทต่างๆเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่ต่างๆเนี่ยเสียหายไปได้เลยนะคะ
แล้วเราจะแก้ปัญหานี้กันยังไงครับพี่บี
ประมาณนี้ก็ถ้าทุกคนนะคะยังไม่ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้แล้วก็ยังละเลยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแน่นอนว่าอนาคตเนี่ยต้องมีปัญหาสิ่งแวดล้อมยาวเรื้อรังไปถึงรุ่นต่อๆไปแน่นอนยังไงเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันลดพลังงานต่างๆเท่าที่จะทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานไฟฟ้าก็ดีหรือว่าเป็นเรื่องของการลดขยะก็ดีเนี่ยถ้าเราช่วยลดขยะลดใช้พลาสติกเนี่ยทำให้การย่อยสลายลดน้อยลงแล้วก็ปล่อยก๊าซน้อยลงแล้วก็ทางนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็ต้องช่วยกันเท่าที่เราจะทำได้เพื่อที่ภาวะโลกร้อนเนี่ยจะได้ไม่เลวร้ายไปกว่านี้นะคะ
นี่ก็เป็นน้ำแบบวาดน้ำอันแรกน้ำนิ่งใช่ไหมน้ำพุน้ำพุก็จะใช้เส้นบางหน่อยให้มันดูเป็นระเบียบ
อืม
นิดนึงเออแล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็นน้ำที่มีความรุนแรงนิดนึงเช่นน้ำคลื่นกระแทกหินอะไรอย่างนี้มันก็จะแบบมีความพริ้วแล้วก็
อืม
เป็น free form มากอ่ะ
มีความเป็น
อ๋อ
อืม
แบบน้ำกระเซ็นใช่ไหม
ใช่ใช่
มีแบบสะเก็ดน้ำกระจายกระจายออกมา
สะเก็ดน้ำ
ทำไมวะ
<laughs> อืม
อันนี้จะเป็นการนำเอาเทคนิคแบบภาพหนึ่งกับภาพสองมารวมกันให้มันเกิดผิวน้ำที่มัน
อืม
สวยงามมากขึ้น
คือเหมือนกับพอน้องเริ่มรู้หลายเทคนิคเอามาประยุกต์รวมกันได้
อืม
อืม
เย่
เอ้ก็เสร็จกันไปแล้วกับภาพน้ำในแบบต่างๆนะครับ
นี่ก็เป็นทริคดีๆนะคะสำหรับการแนะนำในการวาดภาพ texture น้ำให้ดูดีขึ้นนะคะในภาพ perspective ของน้องๆแล้วก็หวังว่าน้องๆจะได้เก็บความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะแล้วถ้ามีปัญหา
ครับ
จะสอบถามอะไรเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางในวิดีโอนี้ได้เลยนะคะก็ ยังไงเนี่ยก็ลองเอาไปฝึกวาดภาพกันดูนะคะถ้าวาดเยอะก็ยิ่งได้เยอะนะคะ
น่า
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราได้นะคะใน Channel YouTube นี้นะคะแล้วก็สำหรับคลิปต่อไปเนี่ยจะมีอะไรมาฝากกันนั้นเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ